สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนครับ พ้อกันอีกแล้วคันคาย ชาแนล มื้อนี้ย่างเลาะป่าคือเก่าครับ หลังเลิกงาน มาหาเห็ดครับ จักสิพ้อเห็ดอีหยังแน่ ย่างมายังบ่ทันพ้ออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ ว่ามันสิหมานเห็ดบ่มื้อนี้ ไปลุ้นไปชมครับ พ้อแล้วครับ ดอกหนึ่งเห็ดตะไคร้ โอ้ เปื่อยพี่น้อง เสียดายมันดันดินออกบ่ได้ เปื่อยถิ่มซ้ำ นี่ได้บ่น้อนี่ โอ้ ได้อยู่ครับ แต่บ่งาม จีน้อยๆก็มี เอาเบิด เอาไว้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวผู้อื่นมาเห็นเขาก็เอาครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ อีกดอกหนึ่งครับ เอาได้บ่น้อนี่ เห็ดดินตัวนี้ โอ้ เปื่อยพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง ใส่น้อ เห็น โอ้ นั่นเห็นแล้วดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้พี่น้อง ได้บ่น้อ เห็นเพิ่นล้มอยู่ นี่ครับ ดอกเพอเวอร์อยู่ อู้ ได้อยู่พี่น้อง เพิ่นล้มซื่อๆ โอ้ย แข็งปกเลยครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอาได้บ่บุนี่ เปื่อย เปื่อยแล้วครับ ทางพี้ก็เปื่อยถิ่มแล้ว สามดอก เสียดายเด้ จุ่มหน่อยจุ่มหนึ่ง นี่ครับ พ้อแล้วครับ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ เห็ดตะไคร้เขียว นี่ครับ ดอกงามๆครับผม อีกดอกหนึ่งครับ น่าจะเป็นเห็ดดิน ดอกงามอยู่ นี่ครับ ดอกงามๆเลย เห็ดนาแลครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ทางพี้ดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดละโงกครับพี่น้อง อู้ ดอกใหญ่แฮง สามดอก
โอ้ ก็เห็ดบาป
ทั้งไข่ทั้งจูม มีดก็บ่ได้เอามา จักปักคักเลยครับ โอ้ยงามๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็ว่าข่อยเอากำปั้นยัด
<laughs>
แต่ก็จะกลัว
งามแห้งครับ
คุณดอกนึงอยู่พุ่น พุ่นอ่ะ
สามดอกงามๆ ใส่อีกดอกนึงอยู่ใส่ โอ้นั่นดิ
มันไข่มันบ่เหยียบไข่มันบ่
นี่ครับอีกดอกหนึ่งดอกน้อย ดอกน้อยดอกหนึ่งครับ บ่ได้เอามีดมาเอาไม้แซะเอา
พ่อเฮ็ดโคนจังไดสิได้เฮา
จัก
เอาแต่เฮ็ดละโงกก็เอายากนึง
ครับพี่น้อง งกเรื่องน้อยดอกหนึ่ง เฮ็ดที่ยังนี่ โอ้ เห็ดดินหลวง ได้บ่ ได้อยู่ครับแข็งปกอยู่เห็นเห็ดยางน้ำก้นก็ได้เห็ดเพิ่นว่า มันเฒ่าเบิดแล้วเห็ด เห็ดนาแลดอกหนึ่ง นี่ครับ
มันเป็นยังไง
เห็ดละโงกครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอก กับพี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผม ดอกงามๆครับ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ไปครับพี่น้องเมื่อบาทนี่ คือบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง มันยังบ่ทันออกหลายครับ เห็ดตะไคร้กำลังเป็นจีเป็นจีอยู่ จีน้อยๆ อันนี้ เห็ดหยัง โอ้ย เห็ดหยัง เห็ดหยังโว้จังสิ ลงเมื่อก่อนพี่น้องมืดแล้วครับ บ่มีเห็ดละ มันกำลัง เห็ดตะไคร้กำลังเป็นจีน้อยๆนึง เห็ดละโงกก็ออก บ่หลายครับพี่น้อง พอ10 กว่าดอกนี่ล่ะ แม่บ้านเพิ่นพ่อ อยู่ในถังเพิ่นทั้งพูน มื้อนี้มา3 คนเดี๋ยวไปลุ้นไปชมน้ำกันเนาะครับ มันสิมานซ้ำใด ไปรวบรวมก่อนว่า พ่อได้แกงบ่ เดี๋ยวไปชมผลงานกัน ข้างนอกครับผม เบิ่งผลงานครับชมผลงาน นี่กระตาผม ได้เห็ดละโงกแน่เห็ดตะไคร้แน่เห็ดนาแลแน่ นี่ก็เห็ดนาแลเห็ดตะไคร้ครับ ทางพี่เห็ดละโงกล้วนๆเลยครับกับเห็ดตะไคร้
เฮ็ดละโงกจ้า อ้าว มันได้เห็ดละโงกเลย
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล และทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เมือเฮือนก่อนพี่น้อง